สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับเกม Christmas Apocalypse นะครับ ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นซานต้าที่มาแจกของขวัญนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ซอมบี้ระบาดนะครับ ซึ่งเขาก็มีปืนช็อตกันเก่าๆคู่ใจของเขานะครับ ที่วิธีเป้าหมายของเราก็คือไปแจกของขวัญ ให้กับบ้าน3บ้านแค่นั้นครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยครับ มา ไหน ซอมบี้อยู่ไหน โอ้ย จริงๆเรา ไม่ต้องยิงมันก็ได้ แจกของขวัญก็เสร็จแล้วมั้ง ยิงหน่อยยิงหน่อย บ้านหลังแรกแล้วสินะเอ๊ะข้างหลังมาทำไม นี่แน่ โอ้ย ซอมบี้มันช้า วิ่งไปเลย เออ โอ้ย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  นี่ไปเลย สองหลังแล้วนะ <laughs> ไหนนะ ว่าไง นี่แน่โอ้เยอะ ไปละ โอ้ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไปแล้ว ตั้ง โอ้โหซอมบี้สะพานโค้ง <laughs> อีกตัวก็นอนแองแบง โอเคเราไปบ้านหลังที่3ตรงนู้นเลย เอง อ๋อไม่ใช่นี่นี่หิน ตรงนี้นี่เอง เออ จริง โอ้ย บังคับยากเหลือเกินโอ้ย ว่าไง เย้ ว่าไงไอ้พวกซอมบี้โง่เราแจกของขวัญเสร็จแล้ว <laughs> คุณได้ส่งของขวัญครบหมดแล้วขอบคุณที่เล่น นี่เป็นเกมที่สร้างมา ใน GDU ครั้งที่3 Winter Jam โอเค ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ